อะไร พี่พามาเล่นน้ำ เดี๋ยวลูกดอนเข้าไปในพงหญ้าพอดีเลย ดูดู เล่นในพงหญ้านั่นแหละ มิดพอดีเลย แม่เราจะหาไม่เจอไง โพรงนั่นแหละ เข้าไปพอดีเลย มาละ ดอนมาละ Fast lane รถ fast lane ที่เป็นไหน เอาเฮ้ย เร็วอะ กล้องจับทำไม่ทันเลยอะ แล้ว fast lane fast lane ที่เป็นไหน ของ S system ที่เป็นไหน speed speed fast lane ที่เป็นไหน fast lane นี่คือ line line ที่เป็นไหน speed ที่เป็นไหน ไอ้ flash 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 ที่เป็นไหน F ที่เป็น F FL นี่คือที่เป็นเหมือนกับ ถ้า F1 F1 นี่คือ FL ที่เป็น flash ที่เป็นไหน slash slash ที่เป็นไหน สิ่งที่เป็น เขาสัญลักษณ์สายฟ้าที่เป็นในนั่นแหละ หรือมองไม่ทันกับในสิ่งขนาดกล้องเมื่อกี้ยังจับทำไม่ทัน นี่ ดูปีนเล่นกับแม่เขาเล่นกับยาย เพราะว่ายายดูปีน ปีนขึ้น ปีนขึ้น แม่เขาอยู่นู่น ลูกอยู่นี่ อ๋อ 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 ทับกันเด้อ ทับกันเด้อ เฮ้ บิ๊กเบนออกมาเลย บิ๊กเบนน่ะ เฮ้ บิ๊กเบน บักห่าเนี่ย ตัวใหญ่กว่าเพื่อนพ่อเนี่ย ออกมาเลย เฮ้ย บิ๊กเบน ออกมานี่มึงอะ บิ๊กเบน อ๋อ อ๋อ เจอแม่เขาแล้ว อ๋อ กินนม กินนม อ๋อ กินนม โอ้ บรรยากาศ มันกินนมด้วย อันนี้เล่นน้ำด้วย บ้า บรรยากาศ <laughs> ไปแกล้งน้องไง ชอบแกล้งตัวเล็กอะ พวกเนี้ย พวกรุ่นพี่อะ ดอน ดิออน ดิออน เรียกลูกไปด้วยดิ เฮ้ย เรียกลูกไปด้วย เรียกลูกไปด้วย อ๋อ ไปละ ตัวนึงตามไปละ ตัวที่สองไปละ สาม สี่ ห้า สุดท้าย อ๋อ ตัวนี้อยู่ไหนอะ เอา นี่อยู่นี่ หก หก หกไปไหม หกไปไหม อ๋อ อ๋อ หกไปไหม ไม่ไปเลยจะเล่นนี่ เอา ดู ลมพอดี ดูบิ๊กเบน เอา ตก มันตก ตก อ๋อ อ๋อ นู่น แม่เขาอยู่นู่น ตัวเล็ก ไปละ เดี๋ยวบิ๊กเบนตก กลิ้ง กลิ้งตกแน่นอน เดี๋ยวคอยดู กลิ้งตกแน่นอน สิ่งที่เรียกว่าเป็นเนี่ย นี่ไม่ใช่ transform นี่คือหลักที่เป็น T ที่เป็นโล ที่เป็นเนี่ย T ระบบ Republic ที่เป็นเนี่ย พลังงานของหลัก Strom Strom ที่เป็นระบบของน้ำมันของหลักที่เป็นเนี่ย speed ของทางที่เป็น transform นี่คือหลักที่เป็นการผกผันของน้ำมันเครื่องของสิ่งที่เป็นความสามารถของไฮบริด เขาไม่ใช่ไฮบริด เขาหลักที่เป็นเนี่ย ไฮ ฮอต เขาหลักที่เป็นฮอต ที่เป็นเนี่ย ฮอต ที่เป็นเนี่ย ฮอต ระบบของไอพ่น ไอพ่นที่เป็นระบบของไง Strom อะ Strom ST ที่เป็นระบบที่เป็นเนี่ย หลักที่เป็นโซ โซที่เป็นโซดาที่เป็น S ที่เป็น O system ของเขาเป็นสดชื่น สดชื่นที่เป็นไง มันก็สิ่งที่เป็นการบินที่เป็นสดชื่นกันตัวนี้หลักที่เป็นเนี่ย เขาหลักที่เป็นสดใส ตัวนี้หลักที่เป็นน่านฟ้า สดที่เป็นสดที่เรียกว่าเป็นไง สุดโค่ย แปลว่าสุดยอด สุดยอด สุดโค่ย โค่ยเป็นเท่สวย คือหลักที่เป็นสิ่งที่ว่า เขาหลักเว้ยเฮ้ย แล้วเว้ย เว้ย เว้ย ที่เป็นเว้ย ที่เป็นเนี่ย เว้ย สุดโค่ยที่เป็นเนี่ย สูตรที่เป็นไขว้ ไขว้ก็มีไขว้ที่เป็นเนี่ย หลักที่เป็นซ้ายกับขวา คือหลักที่เป็นสิ่งที่เราเป็นเนี่ย เหมือนการเต้น เต้นที่เป็นเนี่ย คือหลักที่เป็น คือหลักที่เป็นสุดไขว้คือซ้ายกับขวา คือหลักที่เป็นระบบที่เรียกว่าเป็นเนี่ย เขาเรียกกา กาที่เป็นตัวกา ตัว X ที่กาที่ว่า นี่คือเลือกตั้ง เลือกตั้งที่เป็นเนี่ย หลักที่เป็นเนี่ย เหมือนกับ The Fluke เหมือนกับ The Caribbean ที่เป็นเนี่ย คือภาพที่จอห์นนี่ เดปป์ถือปืนข้างหนึ่ง แล้วก็ถือดาบข้างหนึ่ง คนละทางที่เป็นของซาอุดี ซาวที่เป็นเนี่ย ซาวที่เป็นระบบที่เป็นซาอุดีที่เป็นเนี่ย ซาลูที่เป็นเนี่ย นั่นแหละเขาเรียกว่าสิ่งดีที่เป็นเนี่ย เขาเรียก wonder wonder ที่เป็นเนี่ย ของหลักที่เป็นเนี่ย The Nine นี่คือ Nine ที่เป็นระบบที่เป็นเนี่ย หลักที่เป็นเหมือนกับนกฟีนิกซ์ที่เป็นเนี่ย นี่คือ Nine Unite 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 ที่เป็นเนี่ย เหมือนกับ Nine ที่เป็นเนี่ย เลข 9 ที่เป็นเนี่ย เลข 9 เลข 6 เหมือนกับพลังงานที่เป็น คืองั้นสิ่งที่หมุนเวียนกับสิ่งที่หมุน เขาเรียกหลักที่เป็นเนี่ย Alive อะ Alive ที่เป็นเนี่ย ไม่รู้พูดไง แต่มันเป็น น้ำมันที่เป็นน่ะ คืออะไร เพราะ MAN มันที่เป็น man man ที่เรียกว่าเป็นเนี่ย woman woman แล้วก็ man ที่เป็นเนี่ย ชีวิตนะ มู มูกันที่เป็น คำว่ามูที่เป็นเนี่ย Alive ที่เป็นเนี่ย เขาไม่สกปรก เขาไม่นี่ เขาเรียกว่าหลักเป็น นี่ไง เขาอาบน้ำเล่นน้ำ เห็นไหมเนี่ย สะอาดนั่นแหละ สะอาดนั่นแหละ เล่นน้ำ เล่นน้ำ อาบน้ำสกปรก ไม่สกปรก คืออาบน้ำสะอาด นี่สะอาด แช่น้ำนม อาบน้ำแร่แช่น้ำนม เห็นไหมเนี่ย แต่นี่คือน้ำที่เป็นเนี่ย เพราะเราเป็นแฟน แฟนตาที่เป็นเนี่ย แฟนตาที่เป็นเนี่ย นั่นคือหลักที่เป็นแฟน หลักที่เป็นเนี่ย โอ้ นั่นแหละ คืออย่าไปดูถูกเขา เขาที่เป็นทางที่เป็นเนี่ย อิสรภาพที่ยังอยู่ในหลักที่ไปอยู่กับเราอะ เนาะ